โอเค
เอาล่ะครับ
นะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะคะผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยไป เอาละครับผมก็มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวผมก็ขอไปเก็บกล่องก่อนนะครับ ผมไม่เห็นกล่อง ผมขอเก็บค้อนก่อน เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้นะคะท่านผู้ชม จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไม้กับเห็ดก่อนนะครับ แล้วก็ขนมปังอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านนะครับ ผมขอ แต่ตอนนี้นะครับ ผมก็ขอไปตัดไม้ก่อนนะครับ เพราะว่า เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวผมก็ขอ ไอ้นี่ก่อนนะครับครับ ครับของ แต่ ผมขอ เอ่มตีกล่องก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะครับ ผมก็ตีไฟนะครับ ผมผมขอใช้มือตีไฟไม่ทันแหละไม่ใช่แหละนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัดไม้ก่อนนะครับ ผมก็ขอตัดไปตอนที่เราตัดไม้เสร็จกันเลยนะครับไป โอเคนะครับ เราก็ตัดไม้กันเสร็จเลยนะครับ เราตัดไม้ได้มาสิบเอ็ดอันนะครับ ผมขอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาไปประหารชีวิตนะครับ ผมเจอม้าด้วยนะครับ ผมผมจะไปฆ่าม้านะครับ ขอเดินก่อนนะครับ เฮ้ยม้ามันจะหนีทำไมวะ เฮ้ยฆ่าแกะก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ผมก็จะฆ่าวัวนะครับ ที่ผมจะฆ่าแกะเพราะว่าผมจะเอาขนแกะมาทำนะครับ นี่ผมจะตีวัวนะครับ เออวัวตายเลยนะครับ วัวมันไม่รู้มันเอาหนังมาให้ผมทำไมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาแกะอีกสามตัวนะครับ เอ้ยอีกสองตัวนะครับ เพราะผมได้ขนมาไว้แล้วนะครับ ผมขอดูก่อนนะครับ ว่าผมมีขนอยู่ในตัวไหมครับ แต่ตอนนี้ผมขอไป Nether ก่อนนะครับ ผมจะไปประตู Nether นะครับ แต่ตอนนี้ ผมจะสร้างประตู Nether นะคะ ผมขอเปิดหีบหน่อย ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมั่ง ขอเก็บนึงนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไปประตู Nether ไม่ได้นะครับ ผมก็ เอ้ย ผมจะเอาไม้อันนี้ นะครับ มันสำคัญ เราต้องใช้ด้วยนะครับ ชึบนะครับ แล้วผมก็จะเอาไม้อันนี้ด้วยนะครับ มันสำคัญ เราต้องใช้ไม้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ไม้นะครับ มันจะ เราจะไม่สามารถเอาตัวรอดได้นะครับ เพราะไม้มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ประตู Nether ก็เกือบจะเข้าได้ละ ไปละ โอ้ย เฮ้ย ผมขอฆ่าน้าหมูก่อนนะครับ อีเดี๋ยวผม ถ้าผมสร้างบ้านอะไรเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะสร้างฟาร์มสัตว์นะครับ แล้วผมก็จะ เอิ่ม เอิ่ม เลี้ยงผึ้งนะครับ นั่นแหละครับ ผมขอฆ่าแกะสีนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปฆ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะได้ทำที่นอนนะครับ ถ้าเราฆ่าตัวนี้เสร็จแล้ว มันก็เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาแกะสีขาวอีกหนึ่งตัวนะครับ เราต้องฆ่าแค่สีขาวนะครับ ถ้าสีอื่นมันจะไม่ได้นะครับ นะครับ เราเดี๋ยวเราผมขอฆ่าวัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ ชึบ โอ้ย ทำไงดีเนี่ยมันพังแล้วล่ะครับ อืม เดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมจะเอาใหม่นะครับ ไม่เป็นไร เราเอาใหม่ได้นะครับ อืม นี่เอาอันเอาดาบดีกว่า เฮ้ยผมลืมเอาค้อนว่ะเอางั้นผมจะเอาค้อน เออ ขุดขุดขุด ถ้าผมจะตีสัตว์อะไรเดี๋ยวผมว่าผมใช้มีดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพัง ผมชอบขวานมากเลยนะครับ มันเท่ดี ผมว่าผมจะเป็นกระบองเหล็กนะครับ ผมเลยใช้ขวานใช่ไหมล่ะ นะครับ ผมก็ขอฆ่าน้องส้มหยุดก่อนนะครับ ผมตั้งชื่อว่าส้มหยุดนะครับ แล้วผมก็จะไปล่าสัตว์นะครับ อืม เดี๋ยวผมก็จะน่าสำนักผมนะครับ ใครที่อยากเข้ามาเข้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นสำนักก่อนนะครับ ผมขอเข้าถ้ำก่อน ผมขอ ขุดไอ้นี้ก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ อย่ามืดอ่ะแป๊บนึง เอ้ยผมมีไฟอยู่นี่ นี่ไฟ นะครับ เราก็จะมาใช้ไฟกันนะ อุ้ยนี่มันเหมืองนี่นะผมขอขุดไอ้นี้ก่อนดีกว่านะครับไอ้นี่ ผมจะสร้างบ้านที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาอันนี้นะครับไอ้ไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรวะ นะครับผมก็ลืมไปแล้วนะครับผมไม่ได้เกมมาครับเยอะนะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ขอเรียกมันว่า หินก็แล้วกัน อืม นะครับเดี๋ยวผมก็จะขุดหินนะครับแต่ตอนนี้ผมมีธุรกิจที่ผมจะต้องทำนะครับวางหีบไปตรงนี้เอ้ยอันนี้มันไม่ใช่หีบนี่นะ แป๊บนึง ชุบท่านผู้ชม ชุบแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
ผมก็ขอตัดไปตอนที่ผมขุดหินให้เสร็จก่อนนะครับ
อ่านะครับแล้วก็ขุดอันนี้หินเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ขอดูในตัวเราก่อนนะครับนี่เอาหินเข้าไปเก็บนะครับแล้วอันนี้ผมก็จะเก็บเก็บ กล่องนี้ผมก็จะต้องประหยัดกล่องหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่มีหีบแล้วนะครับถ้าเราจะมีหีบผมก็ต้องไปตัดไม้มาอีกเยอะนะครับเดี๋ยวผมก็จะออกไปล่าสัตว์เพราะว่าผมจะ อันนี้ผมก็จะลงเหมืองแล้วครับ แต่ผมก็จะไปล่าสัตว์ด้วยนะครับไม่งั้นผมจะไม่มีเตียงนอนนะครับแล้วผมก็จะไม่ได้นอนนะครับ ท่านผู้ชมครับผมก็จะขอ ผมเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านนะครับ บ้านผมผมจะสร้างอยู่ในถ้ำนะครับ แต่เพราะว่าผมไม่อยากจะสร้างบ้านแบบด้วยใช้ไม้นะคะ มันเปลืองไม้มากครับ ผมก็เลยต้องมาอยู่ในถ้ำนะครับ แล้วผมก็จะเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ ผมก็จะสร้างที่เล็กๆให้มันนะครับ คือขุดหินตรงนั้นนะครับ นี่แหละครับ ผมก็จะขุดหินแล้วก็เอาสัตว์เข้าไปนะครับ ผมก็จะปิดรูนะครับ แล้วผมก็จะผมจะเลี้ยงผึ้งนะครับในนั่นน่ะ เดี๋ยวถ้าผมสร้างอะไรเสร็จหมดนะครับ ผมก็ขอขุดอันนี้ก่อนนะครับ ชิบชิบชิบผมเอาแค่หนึ่งอันพอก็แล้วกัน เออเดี๋ยวผมขุดอีกสักอีกนึง ผมขอ ขุดหินก่อน
เออเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงผึ้งนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอขุดขุดขุดไปให้เสร็จกันหมดก่อนนะครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงผึ้งแล้วนะครับ นี่เราก็ได้ไอ้นี้มา เยอะพอสมควรแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่พอนะครับ พอใจ นะคะเดี๋ยวผมก็จะขาบนี้สักหน่อยนะครับ อืม อืม อ้าว ผมไม่มีไอ้นี่แล้ว ผมต้องไปเอาไม้อ่ะ เออ
นะครับผม เอิมผมก็ว่านะครับมันเริ่มมืดแล้ว
ผมก็ต้อง
ผมไม่มีที่นอนอะครับ
เอ่องั้นเดี๋ยวผมก็ขอไปฆ่าแกะก่อนก็แล้วกันนะครับ ไป
เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มัน ไอ้นั่นเกินเลยนะครับ แต่ตอนนี้ค่อยตัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องหาอะไรก่อน
เออเจอแกะนะครับ ผมก็จะไม่ตัดทีนะ ผมกลัวหลงบ้านเออนี่ไงแกะแกะ ผมจะได้บ้านแล้ว ผมจะได้เตียงแล้วนะครับ เราฆ่าแกะตัวเดียวตัวนี้เราก็ได้บ้านเลยนะครับ เราก็ได้เตียงนอน
โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันแจ้งเลยนะครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะกลับ เดี๋ยวเราจะ อ่านะครับ เมื่อกี้ผมก็ ไป ผมผมออกไปฆ่าแกะมานะครับ แล้วพอนั้นผมก็เจอผึ้งกับรังผึ้งด้วยนะครับ ผมก็เลยผึ้งมันเข้ามันเข้ารังไปใช่ไหมผมก็เลยตีรังแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านเลย แล้วผมก็ไปเอาทรายมานะครับ ผมไปเอาทรายมา ผมผมผมไปที่ไหนไม่รู้ผมเกือบหลงบ้านนะครับ ผมไปเอาทรายมานะครับ แล้วตอนนั้นผมลืมเปิดคลิปนะครับ ตอนนั้นผมก็กำลังตัดคลิปอยู่ผมเลยเปิดลืมเปิดคลิปนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงเอสโต้นะครับ แต่ท่านผู้ชมก็รออีกสักแป๊บนึงนะครับ ปุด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 นะครับ เอ๊ะเอ๊ะ นะครับ ผมก็
นะครับ ผมก็เป็นโควิดนะครับ
ไม่ใช่นะคะผมไม่ใช่โควิด แล้ว เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยงเอสโต้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจับได้ที่ไหนครับ ผมก็เลี้ยงผึ้งไปแล้ว เดี๋ยวที่วางเตียงนอนด้วย อืมวางเตียงนอนด้วย วางเตียงนอนด้วยนะคะ ง่ายๆสีสีมิเคมิกามิกาโอชันมอร์ซี ยูเซ อ๋อนะครับ ผมก็ ขอ
บันมันตืดบันมันลั่นนะ
เอาขอทุกอย่างไปใส่
ไม่คงเข้าใจใช่ไหม
นี้ก่อนนั้นนะคะแล้วยังตอนอยู่ทำไมอะบางทำไม่เข้าเลยผมไม่ค่อยจะมีไม้เลยนะครับไม้ผมก็ ไม่จะมีแล้วครับผมก็ต้องไป ฟาร์มไม้ใหม่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมก็
ผมตอนนี้นะครับผมก็เห็นเห็นมีน้ำนะครับเดี๋ยวผมก็ตอนตัดไปตอนที่เอาเอสโตก่อนนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า
อ่านะครับท่านผู้ชม
ผมมานะครับผมขอไปเอาเหล็กแป๊บเดียว
เดี๋ยวผมจะจะ
โหปลาเต็มเลยนะครับตอนนี้
ผมจะไปหาเหล็กนะครับ
ผมผมจะมาหาเอสโตนะครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่า นะครับตัวนี้ดูเหมือนจะมีเฮ้ยนั่นไงครับ
ยังไง
นี่เหล็กนะครับ
เรามาขุดเหล็กเลย
เออไอ้นี่เออ ทุกคนก็รู้นะครับว่า ตัวของอันนี้ผมไปหามาครับ ผมไม่คุยคุยแค่แป๊บ
เพราะผมไม่เห็นเลยว่าตอนนั้นผมขุดหินใช่ไหมล่ะเรียกว่าผมเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันด้วยนะครับผมก็ขอขุดแป๊บนึง ผมจะไปเลี้ยงไอ้โซโต้นะครับไม่รู้ว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่านะครับผมก็ ไปผมเดียวผมเจอเหล็กแต่ผมไม่ได้ตัดอีกแล้วผมขี้ลืมนะครับไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับโอ้มีส้มหยิบด้วย
นะครับผมจะเก็บปลาเอาไว้ให้เอสโตกินนะครับผมมีเอสโต
เราจะเก็บปลาเยอะนะครับผมก็จะเก็บกระดูกด้วยเผื่อเจอไอ้นี่นะครับหมานะครับ เออมันแหลกนะคะมันเพราะว่ามันไม่ได้แหลกขนาดนั้นล่ะ
เดี๋ยวผมขอทำแก้วใหม่ผมขอทำแก้วก่อนนะครับ นะ
ผมก็ขอทำแก้วแป๊บนึงนะครับโอ้ยอะไรเนี่ย
เอาละครับผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วผมก็ไปเอาเหล็กมาเพิ่มอีกนะครับ รู้ว่าครับผมโชคดีหรือผม
แล้วผมก็จะไปเอาเหล็กมาเพิ่มนะคะตอนนี้ผมก็ขอ
ผมขอเอาเพชรเอาเหล็กไปเก็บก่อนนะครับแล้วผมก็เอาผมไปเตรียมตัวจะไปหาแอสโตไว้นะครับ
นะครับ ผมขอเอาเหล็กไปเก็บก่อนนะครับผมมีถังน้ำด้วยเห็นปะ
นี่นะครับ
เอากระดูกไปเก็บด้วยเผื่อเจอหมานะครับผมอยากเลี้ยงหมา
ขอเก็บปลาไว้ก่อนนะครับ
เก็บปลาไว้ให้น้องเอ็กซ์ลอตนะ เดี๋ยวผมต้องถือขันก่อนนะครับ
ต้องถือขังก่อนนะครับ
แต่ผมจะไม่กดที่หน้าจอแบบ แบบนี้
ผมไม่เอาก่อนนะครับผมไม่เอาก่อนนะครับ
ผมขอไปนอนก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บโอ้ยมันนอนดีเออ ผมผมไม่ชอบตอนมืดนะครับมันจับยากผมมองไม่เห็นนะครับ มาเดี๋ยวเราไปจับเอ็กซ์โต้กันเลย เราต้องลงน้ำนะครับ
ผมจะชอบปลาตายนี่น่าจะมีเอสโตนะ
เอ็กซ์โต้ชัวร์ครับ
เฮ้ย
นี่ไงแต่ผมไม่เอานะครับผมจะเอาสีเหลืองนะ
ผมเจอเอสโตแล้ว
ไม่รู้สีเหลืองอยู่ไหนนะครับโคตรยากลำบาก
ผมแบบว่าเฮ้ยผมเจอสีชมพูนะครับ
ไหนวะ
นั่นผมเจอสีชมพู
ผมเอาสีชมพูก็ได้นะครับถ้าผมไม่เจอสีเหลือง
แต่ผมก็หาต่อนะครับผมผมพยายามนะครับ
ผมชอบสีเหลืองนะครับตกปลา
เฮ้ยยังไงครับสีเหลือง
นั่นไงครับสีเหลืองเดี๋ยวจะมาจับเลยนะครับ มันจับยากนะครับแล้วมันกดเข้าข้างไว้ นี่ได้ครับ
ครับผมได้แล้วครับผมเดี๋ยวผมขอไปทำไอ้นั่นให้มาก่อนนะครับ
โอ้โห นะครับ
ตัดไปก่อนนะครับ
อ่านะครับ เดี๋ยวผมหาไอโซโต้สีเหลืองเจอแล้วนะครับ ผมก็ทำฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มกันเลยนะครับไป เดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มมันนะครับ ที่ผมสร้างไว้นะครับ อันนี้แล้วก็ผมมาผิดทาง มาผิดทางมันต้องไปฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนี้ เออนี่ครับฝั่งนี้ นะคะลงไปดูนะเห็นไหมเห็นไหมนี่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  นี่ นี่นี่เห็นปะ ผมทำอาจจะทำไม่ค่อยสวยนะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะมันสวยมาก ไอ้ซอโต้มันอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปอีกฝั่งนึงนะครับขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ
นะครับ
ขึ้นไปดูนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เอิ่ม
ผมขอไปนอนก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมทำแค่นี้ก็พอนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ก็ต้องมาตัดคลิปนะครับ อืม ลืมแล้วคุณอย่าลืมรอดู อี พี สองกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับรอดู อี พี สองเลยกับเกี่ยวกับเอสเซโต บ๊ายบายครับท่านผู้ชม